สวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับผมนาย satta บุทองปงนะครับ นักศึกษาสาขาคอมพิวเตอร์ ปี 4 หมู่ 1 นะครับ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องมือต่างๆ ในโปรแกรม Microsoft Visio 2010 นะครับ ก่อนแรกครับ เราก็เปิด Visio ขึ้นมาเลยนะครับ เขาจะให้หน้าต่างมาเป็นอย่างนี้ เราสามารถเลือกได้เยอะเลยนะครับ แต่วันนี้ผมจะเลือก Basic Flowchart นะครับ แล้วเราก็กด Create เข้าไปเลยนะครับ ทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าการทำงานแต่ละสัญลักษณ์เขาจะทำงานอะไรบ้างครับ อันแรกนะครับ Start ครับ Start ตัวนี้คือการเริ่มต้นหรือจบของ Flowchart นะครับ ก็จะเป็นอันดับแรกของการทำงานของแต่ละกระบวนการต่างๆ ในโจทย์นะครับ ก็คือเริ่มต้น หรือจบนะครับ อันที่2ครับ เรามา Process นะครับ Process ตัวนี้นะครับ ถูกใช้เพื่อแสดงที่การกระทำใน Flowchart นะครับ ตัวอย่างเช่นกำหนด 1 ให้ x บันทึกการเปลี่ยนแปลงแทนที่ x ด้วยค่า 10 ครับ ต่อมาตัวที่ 2 นะครับ ผมจะพูดถึง Data นะครับ Data ตัวนี้นะครับ คือ ส่วนการนำเข้าข้อมูลหรือแสดงผลข้อมูลนะครับ ตัวอย่างเช่นนำเข้าค่า x จากผู้ใช้แสดงข้อมูล x ครับผม ต่อมานะครับ ต่อมาก็คือ Decision นะครับ ตัวนี้คือ การตัดสินใจนะครับ เป็นการตัดสินใจระหว่างใช่หรือไม่ใช่นะครับ ตรงนี้จะแยกออกเป็น2เส้นทางนะครับ ใช่หรือไม่ใช่ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อนะครับ ไม่ใช่นะครับ ขอโทษครับ ต่อมาก็คือ on นะครับ on ตัวนี้ก็คือจุดเชื่อมต่อครับ ใช้ร่วมเส้นทางการทำงานของ flowchart ให้ออกไปเพียงเส้นทางเดียวนะครับ ต่อมาก็ลูกศรนะครับผม ตัวนี้นะครับ นี่ก็คือลูกศรนะครับ คือทิศทางการทำงานครับ ใช้เชื่อมต่อสัญลักษณ์ต่างๆ เพื่อแสดงการไหลการทำงานนะครับ ดูนะครับ ผมจะเลือกมาสักกล่องนะครับ ผมเอาเป็นกล่องเริ่มต้นนะครับ เราสามารถใส่ข้อความข้างในก็ได้นะครับ ผมจะใส่คำว่าเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็สามารถเลือกฟอนต์ได้ แล้วก็ผมจะเลือกเป็นอังสนานิวนะครับ แล้วก็สามารถปรับขนาดตามที่เราต้องการเลยนะครับ ผมเอา 30 แล้วกันนะครับ ก็เราสามารถเปลี่ยนสีมันได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ผมจะเอาเป็นสีเขียวแล้วกันนะครับ แล้วก็กล่องเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนสีกล่องได้นะครับ โดยเรามาเลือกที่ดีไซน์นะครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นไหมครับ ถ้าเราเลือกสีฝั่งกล่องข้อความข้างซ้ายก็จะเปลี่ยนสีไปด้วย เห็นไหมครับ เขาก็จะเปลี่ยนสีเหมือนที่เราเลือกในกล่องตรงนี้นะครับ พอเราเปลี่ยนเป็นสีเขียวเขาก็จะเปลี่ยนตามอย่างนี้นะครับผม แต่ผมชอบสีฟ้าครับ ผมจะมาสอนการต้มมาม่านะครับ เริ่มต้นแล้วก็เราต้อง ต่อมาเราก็ต้องเลือกเอากล่อง process นะครับ ก็คือการกระทำนะครับ การกระทำก็คือ แกะซองมาม่านะครับ ซองมาม่านะครับ ก็ปรับขนาดเหมือนเดิมนะครับ จอ 24 แกะซองมาม่าแล้วใช่ไหมครับ ต่อมา ผมก็จะพอแกะซองมาม่าแล้วนะครับ ผมก็จะต้มน้ำร้อนครับ ต้มน้ำร้อนนะครับ แล้วก็ปรับขนาดตามที่เราต้องการครับ ผมจะเอา 24 เหมือนเดิมนะครับ พอเราต้มน้ำร้อน พอน้ำร้อนเสร็จเราก็เอามาม่าใส่น้ำร้อนครับ นำมาม่าใส่น้ำร้อนนะครับ พอเรานำมาม่าใส่น้ำร้อนก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ เราก็จะใช้ Start หรือ End นะครับ เป็นการจบการกระทำนะครับ
เธอต้องโทรมาในเวลาที่ต้องการเธอใจของฉันเหงา
นี่ครับ เราก็ลากลูกศรมาให้ตรงนะครับ
เพียงได้ยินเสียงเธอมาไม่ได้เจอแค่เพียงเสียงฉันก็ชื่นใจใครก็คงไม่รู้ตรงนี้
นี่นะครับ การทำงานเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ การทำงานในการต้มมาม่านะครับ ก็จะเริ่มต้นต่อมา เขาก็จะใช้คำสั่งแกะซองมาม่า ขั้นตอนต่อมาก็ต้มน้ำร้อน ต้มน้ำร้อนเสร็จก็นำมาม่าใส่น้ำร้อน แล้วก็จบครับ เป็นการเสร็จสิ้นครับ วันนี้ก็จบการแนะนำเครื่องมือต่างๆในอุปกรณ์ Microsoft Visio นะครับ ครับผมขอบคุณที่รับชมที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ